นะครับแจ่วแมงดาน้ำพริกต่างๆนะครับที่เป็นสูตรน้ำปลาร้าแม่ดีครับพี่น้องนำไปสอบถามได้ที่พนักงานของเรานะฮะจากทางบริษัท
ต้มสุ่มน้ำต้นน้องพี่น้องแม่นวะ มาดูกินข้าวน้ำผมเด้อผมมีอ่ะหลับปลาบ้านมาเนี่ย
นำสินค้าราคาพิเศษมาฝากมาตอนพี่น้อง
แต่นี่ไลฟ์ทุกวันเด้อ
ลุกไปได้เลยนะครับซื้อมาฝากกับแม่ของเราได้พี่น้อง
แม่มอนไปส่งของขวัญให้แกหน่อยสิครับงั้นน่ะ
อ่าสามารถสะสมหรือว่าเก็บเอาไว้ใช้ได้นานเลยสำหรับน้ำปลาร้าตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าสูตรความอร่อยกว่าสี่สิบห้าปีครับ
ผมก็แอบส่งของขวัญให้เลขาผมอยู่นะเห็นอย่างเงี้ยน่ะ แอบเปย์เขาอยู่เป็นกำลังใจให้เขา
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วพี่น้องครับยามเว้นฮ้อนฮ้อน
ดูน่ารักแล้วมีความสุข
กลางคืนมากเป็นลม
ผมก็มีความสุขเหมือนกันนะที่ผมได้คุยกับพวกคุณน่ะ
ว่อยๆนะครับช่วงสีหนาวนะครับบางมือบางหม่องก็เป็นอากาศฝน
สร้อยจูปะว่าน เออน้องเขาก็เฮ็ดแต่คือจังอัน
อากาศเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าบ่คงอยู่นะครับพี่พี่น้องรู้สึกว่าบ่สบาย
เพื่อเฮ็ดอันน่ะเขาเรียกอะไร ซาซิมิบ่ซูซิมิอะไรสักอย่างหนึ่งแซลมอนน่ะ
นะครับที่ไหนก็ฝากไว้ครับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนครับมียาสามชั้นอ่าสำหรับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้องอาจจะมีอาการปวดหัวข้อเข่าเป็นไข้ปวดศีรษะนะครับเป็นอาการไข้เป็นหวัดนะครับมีอาการเหล่านี้พี่น้องครับสื่อติดไปติดเงื่อนไป
เขาก็เฮ็ดจังซั่นเด้ เอาจริงปลาวาฬมันกินได้จริงเหรอ อันนี้แบบขอนอกเรื่องนะ อืม ถ้าแบ่งได้แท้
แต่ว่าพี่น้องคุณเคยกันดีเราสำหรับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเป็นยาสามชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจนได้พี่น้องเด้อ
ซาซิมิอ่าผมเอิ้นถึงอยู่ หมกได้ไหมเออหมกได้ครับเออน้องไซโนไมเนาะแม่นบ่
นะครับเอาอันนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แล้วกันครับเป็นยาสามัญประจำบ้านพี่น้องและท่านหลายคนจะใส่ดีว่า
หมกปลาวาฬไซโนไมเคยกินบ่ เมื่อวาน
การรักษาเบื้องต้นกันอยู่แล้ว
จะเล่าความประทับใจให้ฟังมีน้องนักศึกษาที่
นะสำหรับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจน
มหาลัยสารคามคนหนึ่งเป็นน้องผู้หญิง
ยาสามชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจนครับพร้อมกับทางด้านของครับวันนี้ฝากไว้กับผลิตภัณฑ์วิซอน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ
มาหาผม แล้วแบบว่า น้องกลับไปถาม แฟนคลับผมที่แบบว่าเคยเป็นแฟนคลับผมมาก่อนว่าพี่ท็อปเขาชอบกินอะไรชอบ
ผู้ใดมีปัญหาเรื่องของคราบของน้ำที่เกาะติดข้างหน้า
ทานอาหารประมาณยังไหนอะไรเงี้ย FC จากเกาหลีนะคะขอบคุณนะครับเนื้อมันเหนียว <laughs> ผมก็ไม่เคยกินนี่กัน
นะครับพี่น้องครับที่ บอ ใส่แล้วยังกระถางจะขัดกันกับออกคือนะครับภาพที่ว่าผสมต่างๆที่ในของน้ำของพี่ของน้องฝากไว้ครับผลิตภัณฑ์วิซอ
เอาเราต่อเราต่อ วันนี้น้องเพิ่น ไอ้กลับไปถามเพื่อนเพื่อนนี่แล้วที่นี่น้องว่าหนูไปถามพี่คนนึงเขาบอกว่าพี่ท็อปชอบกินแกงหน่อไม้ท่าน
วิซอดีกว่าแล้วพี่น้องครับวิซอแตกต่างจากสินค้าแบรนด์อื่นนะครับซึ่งวิซอเองนั้นเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์เดียวที่มีสารเคลือบ
หนูก็เลยทำ แกงหน่อไม้มาฝากพี่หนูทำเองด้วยแบบน้องเทศมาฝากห่อบางไงเลย แล้วแบบน้องอยู่หอไหมครับผมถามแล้วหนูให้แล้วหนูทำยังไงเนี่ยหนูอยู่
คราบ ในสะอาดทำให้กับทางด้านของนะครับสาร
หนูอยู่หอหนูก็ไปเดินไปซื้อของ
สารเคลือบนะครับตัวนี้เฮ็ดให้คราบที่เคยเกาะติดนะครับคราบที่เคยผสม
มาแล้วก็ทำให้พี่ท็อปกินแบบ เออมัน มันเกิดความประทับใจย้อนอย่างเพราะว่าเฮาผ่านชีวิตนักศึกษามาก่อนน่ะเนาะเฮาก็สิรู้ว่าการเฮ็ดกับข้าวมันยากแต่ว่าน้องก็เฮ็ดมาฝากเฮาจังซี้
กลับมาเกาะติดที่ของน้ำของพี่ของน้องอีกนะครับสะอาดยาวนานสบายแรงนะครับคือไอซี่ระวางขนาดนะครับพี่น้องเบื้องบนของน้ำสะอาดสะอาดนะครับพร้อมด้วยนะครับ
น่ารัก พี่จากพัทยา เอางี้เพื่อเป็นการตอบแทนความดีของทุกคนที่เอา
ขวดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดโฉมใหม่เป็นขวดสีทองนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ตั้งเรากันผู้ใดมีปัญหาเรื่องของเราของน้ำเราขอแนะนำเลยสำหรับผลิตภัณฑ์วิซอพิงและก็วิซอโกขวดสีชมพูและขวดสีทองนะครับพี่น้องสามารถหาซื้อได้นะครับราคาราคาทั่วไปที่จัดจำหน่ายให้กับพี่น้องกันแล้วนะครับ
น้องน่ารักมากจริง น่ารักจริงๆ เป็นผู้สาววัยรุ่นแหมเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นนี่แหละแต่ว่าเฮ็ดแกงหน่อไม้มาให้เฮากินจังซี้ครับ ปกติแกงหน่อไม้นี่คือแบบว่า มันก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เนาะน้องเพิ่นเคยเฮ็ดให้กินนะครับ ถ้าบ่เป็นสัตว์สงวน โอ้ยผู้ใดสิไปเอาสัตว์สงวนมากินล่ะครับ สิ่งแรกเราก็ไปส่งนี้ก่อนแล้วกัน เข่งแรกเราไปส่งนี้ก่อน ตามด้วยเนี่ย เอาคือเงียบเหรอเนี่ย